ตัวมอเตอร์เซตมาให้ไปกลับได้นะครับ
ไปไหนแล้วดีกว่า
นี่มันลงมาล่าง
มองไม่เห็น
ลองกับแผ่นเหล็กม้วนได้นะครับลูกค้าแต่ว่าเรายังไม่ได้เซต ความหนาความอะไร ตัวนี้ก็ หมุนปรับนะครับ
ไม่ได้ ก็ขึ้น
เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับม้วนเหล็กได้ นี่ก็จะเป็น ตัว มอเตอร์ของเขาสายพานของเขา ตัวเครื่องโดยรวมนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะครับ